สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องท่านเป็น ZEGOGA กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กันที่สวนน้ำ fantasia lagoon ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นข้างในกันเลยนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยนะครับสวนน้ำนี้นะครับตั้งอยู่ที่ชั้น หก ของเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ กว้างขวางมากเลยเครื่องเล่นเยอะมากเลยนะครับ นี่ ซึ่งสวนน้ำที่นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นโซนๆนะครับ ส่วนโซนที่ผมมานะครับ ก็จะเป็นโซนสระน้ำมาตรฐานนะครับ นี่นะครับก็จะมีน้ำพุอยู่ข้างหน้านะครับ นี่นะครับเป็นตัวของสระน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบน้ำวนนะครับ ก็จะมีน้ำพุด้วยนะครับ เป็นสระเล็กๆ นี่นะครับ ก็มีต้นมงต้นไม้นะครับนี่นะครับสุดยอดไปเลยนะครับ นี่ครับน้ำพุพุ่งแรงมากครับ ก็จะมีฝักบัวเป็นน้ำไหลลงมาด้วยครับ นี่เห็นไหมครับนี่สุดยอดมากนี่ครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะมีเป็นซุ้มๆให้นั่งพักเป็นจุดๆนะครับ นี่ได้เวลาเล่นน้ำแล้วครับนี่อื้อหือสุดยอดว่ายไปว่ายมาเออเออว่าเนี่ยนี่เป็นสระมาตรฐานที่ผมพูดนะครับ นี่เป็นไงครับอือหืออือหือสนุกมากเลยนะคะ นี่แล้วก็ไปเช่าห่วงยางมาครับ นั่งห่วงยางสระน้ำวนนะครับ นี่อือหือสนุกมากเลยโอ้โหนี่ครับเป็นถังน้ำที่เมื่อน้ำเต็มก็จะเทน้ำลงมาครับ นี่เป็นสไลเดอร์ที่ต้องขั้นบนสุดที่ต้องใช้ห่วงยางนะครับสไลเดอร์ Tree House นะครับนี่ บอกเลยว่าอันนี้เร็วมากๆครับ เร็วกว่าที่คิดไปเยอะครับ นี่ตรงโค้งนี่บอกเลยมันโค้งแรงมากครับ เน่ไหลลงไปแล้วครับตูมเออแต่มันเร็วมากเลยนะครับบอกให้อ่าอันต่อไปนะครับเป็นสไลเดอร์ปกตินะครับ นี่เป็นสไลเดอร์ปกติที่ไหลลงมานะครับ นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องท่านเป็น ZEGOGA กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมมาสวนน้ำ fantasia lagoon ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานด้วยนะครับ